เธออย่ามางิงงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป เธออย่ามางิงงงิงงงิงทำตัวฟิงฟุ้งฟิงฟุ้งฟิงแล้วเธอก็ทิ้งทิ้งทิ้งแล้วก็ทิ้งฉันไป
สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ชาว YouTube ทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องโม่ซิ่งปูนด่วนนะครับ กำลังเก็บผ้าใบนะครับกำลังเก็บผ้าใบ ผมก็เก็บเชือกเก็บอะไรเรียบร้อยนะครับ ก็ ให้ คนงานเก็บผ้าให้นะครับ ผมทำคนเดียวมันเหนื่อย <laughs> มาแรงถาจวดครับ เก็บแห้งมันถาจวดมาแรงครับ ฮะ คืออะไร
ตายโดนรีบไปไหนวะพอใบก็ไม่เก็บอะไรก็ไม่เก็บเนี่ย งงไหมเนี่ย รีบไปไหนอ่ะ
ตอนนี้ผมก็ลงของเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ได้เอาแป้งกลับด้วยนะท่านผู้ชม5กระสอบนะครับนี่ก็จะ ปุ่มไปทีเลยแหละครับพี่น้อง <laughs> เชือกรัดดีๆไม่ให้มันปลิวนะครับ เพราะว่าเป็นคันสุดท้ายนะครับที่ผมมาช้าก็ใจเย็นๆนะครับล้างรถก่อนนะครับก่อนอื่นนะครับ ถ้าจะมาเลยก็มาทันนะครับแต่ว่าไม่มานะครับ เอาเป็นว่าล้างรถก่อนดีกว่านะครับ ตอนนี้ก็ออกมาหน้าปากซอยแล้วนะครับนี่ ป้ายสินธนโชติอยู่ตรงนี้นะครับ รถขึ้นติดแท้นี่ รถเยอะมากท่านผู้ชม รถติด ซีเลนโอ้ของครับ โอ้ใจดีมากครับขอบคุณมากๆนะครับ ซ้ำปิดถนนโอ้คันนี้คือเท่วะนี่ นี่จักรยานขี่ได้วะ ซ้ำปิดถนนนะครับพี่น้องหันผมเขานี่ ผมไปก่อนเนี่ย ไปใส่ปูนราชสีห์นะครับ เลนซ้ายบอกฮะ เลนซ้ายเฮาเลี้ยวซ้าย เราจะเลี้ยวซ้ายนะครับ ไฟแดงทางไหนละ มีน้ำใจต่อกันนะครับ เพราะรถบรรทุกมันใช้เวลาออกมายากนะครับ ไม่รู้ว่าติดเวลาหรือเปล่านะท่านผู้ชมไม่น่าจะติดหรอกมั้งเนาะ วันเสาร์ด้วย ไม่น่าติดนะครับ ต้องระวังมอเตอร์ไซค์ด้วยนะท่านผู้ชม ไม่ซ้ายก็ขวานะครับ โอ้นี่คันนี้เท่นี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 ่ เท่เดี๋ยววะ แน่นอนใช่ปะ ติดไฟแดงนะครับ ตอนนี้ลงเสร็จก่อนเที่ยง <laughs> มีรถมาแค่6คันนะครับ6คันเองนะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ถนน ลาซานนะครับลาซาน81นะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะครับท่านผู้ชม มันเที่ยงด้วยนะครับ คนที่ทำงานนะครับก็ออกมาหากินข้าวนะครับ รถก็เลยเยอะนะครับ สินธนโชตินี่ผมมานี่ก็ครั้งที่2นะครับท่านผู้ชม ครั้งแรกก็เอาข้าวสารมานะครับ ครั้งที่2นี้ก็เอานี่ครับ แป้งมันคือแป้งนะครับ มันออกโลกหมดแล้ว มาส่งแป้งนี่มันก็จะที่เดิมๆนะครับส่วนมากจะเป็นที่เดิมๆนะครับ ท่าเรือคลองเตยท่าเรือสหไทยท่าเรือสุขสวัสดิ์ แล้วก็สินธนโชติอย่างนี้นะครับแล้วก็ อะไรนะฮะ บางยัง วะ บางปะหันนะครับก็มีนะครับ ใส่ปุ๋ยมาลงก็ท่าเรือก็มีนะครับ ท่าเรือ ก็อยู่ประมาณนี้แหละครับท่านผู้ชมของกลับก็ส่วนมากก็จะ ปูนนะครับปูนเหล็กไม้ฝานะครับ แล้วก็ปุ๋ยนะครับแม่ปุ๋ย นะครับ ของกลับจะมีประเภทประมาณนี้นะครับประเภทปุ๋ยทุกอย่างเนาะ ปุ๋ยปูนนะครับ ขนทุกอย่างครับ ที่ได้ตังค์นะครับ รถติดก็ต้อง ใจเย็นนะครับใจเย็น แอร์เราเย็นอยู่แล้วเนาะ นี่ถ้าไม่ไปติดฟิล์มมาใหม่นี่มันจะร้อนนะครับมันจะ <laughs> แดดจะส่องเข้ามาได้นะครับ ติดฟิล์มแล้วก็เย็นขึ้นนิดนึงนะครับ ช่วยแอร์ได้เยอะนะครับติดฟิล์มนี่ ออกมาตอนเที่ยงด้วยนะครับ รถก็ติดด้วยนะครับ โอ้อย่าหากันเนอะ ว่าใช้นี่ยังหมุน บุกไปอย่างเดียวนะครับ มาตอนกลางคืนน่าจะดีกว่านี้นะครับท่านผู้ชมถ้าเราเข้าตอนกลางคืนนะครับ สบายนะครับรถไม่เยอะนะครับ โอ้เบรกดังดีแล้วเอา หลอดได้ใส่นะครับ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะพาท่านผู้ชมไปชมนะครับ แล้วก็ฟังเสียงด้วยนะครับท่านผู้ชม ของพี่เอนี่ดังดีนะครับแอดแต๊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 ดพร้อมหมดแล้ว จังหวะสามฉาพร้อมนี่ครับ หมอใช้คันหนึ่งหมุนเมาเลย เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดวะนี่เลี้ยวซ้ายผ่านตลอดนะครับ เลี้ยวซ้ายผ่านตลาดนะครับ <laughs> โอ้ ช่วงเลี้ยวก็ มันเป็นทำกวางอยู่เป็นกวางน้อยอยู่ในการอยู่ครับ แล้วเลี้ยวก็ตี โค้งนะครับ ดูมอเตอร์ไซค์ฝั่งด้านนี้ด้วยนะครับเวลาเราเลี้ยวมานะครับ นี่ก็จะถึงถนนเส้นบางนาตราดนะครับ ถนนเส้นบางนาตราดแล้วก็ข้ามสะพานนะครับ ข้ามสะพานแล้วก็ลงสะพานอ้อมมานะครับ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ bye bye นะครับฝากกดติดตามช่องโม่ซิ่งปูนด่วนแล้วก็เพจโม่ซิ่งปูนด่วนกันด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ bye bye ครับ